เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ข้างหน้า
อ่ะ
หนึ่งสองอึ๊บ
ไม่ขึ้นติดข้างล่าง
หนึ่งสองอึ๊บ หนึ่งสอง โหไม่ขลาย หนึ่งสอง อึ๊บ
นะ ฮะ มันติดท่อมันติดท่อ
หนึ่งสอง เอ้ย แม่งเอาไม่อยู่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจอยู่ดันมา
เดินหน้าหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาตั้งขาตั้งขาตั้ง
วางไหนได้
วางเลยวางเลยเลยวางเลยเลย
โอ้ย
คนเป็นไรไหม
ฮะ
เจ็บป่ะน่ะ
คน
คนไม่เป็นไร
ขาเขอโอเค
โอเค โอ้ยแห้ง
มีมีการล้มกระเป๋า กระเป๋ารถไม่เป็นไรเหรอ
เป็นนิดนึง
พ่อ
ไม่โดนครับ แม่งหลุดหลุดหลุดเฉยเลยเฮีย
หลุดและหินด้วย เดี๋ยวนะ เป็นรอยนิดนึง
รอนิดนึงช่างมัน
เบรกเบิกพี่ดูเบรกดูอะไรให้ลูกค้าด้วย
ค่อยๆไป ระวังเลยรถ แป๊บนึงแป๊บนึง
ก็แบบกระตุกนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเคลียร์ก่อน
ต้อง reset อะไรก็บอกว่านิวรถ
ใช่
มันมีเซ็นเซอร์เนี่ย
มีมีการล้ม
ไม่มันมีเซ็นเซอร์ลงกันล้มอ่ะ
โอเค
ถอย